Hello everyone, welcome to English with Teacher Deem สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองที่น่ารักและนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับวิชาภาษาอังกฤษครูดีมเหมือนเดิมอีกเช่นเคยค่ะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือ Studentbook ขึ้นมานะคะ เพื่อ we will open on page 30 to 31 เพื่อที่เราจะเปิดไปที่หน้า 30 ถึง 31 ในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเราไปดูตัวชี้วัดกันก่อนค่ะ ว่าเราจะเรียนตัวชี้วัดอะไรกันบ้างสำหรับหน้า 30 และหน้า 31 ตัวชี้วัดแรกนะคะ Content Standard and Grade Level Indicators ตัวแรกนะคะ เหมือนเดิมกับเมื่อวานก็คือนักเรียนต้องรู้จักพูดแล้วก็เขียนสรุปใจความสำคัญ แก่นสาระนะคะ หรือธีมนะคะ ที่ได้จากการวิเคราะห์เรื่องเหตุการณ์ที่อยู่ในความสนใจของสังคม และตัวที่ 2 ในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนบอกความเหมือนและก็ความแตกต่างระหว่างการออกเสียงประโยคชนิดต่างๆ การใช้เครื่องหมายวรรคตอนแล้วก็การลำดับโครงสร้างนะคะ ของประโยคของภาษาเจ้าของต่าง ของภาษาต่างประเทศนะคะ แล้วก็ภาษาไทยของเรานะคะ เพื่อมาเปรียบเทียบกันได้ เอาละค่ะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูว่าตัวชี้วัดเนี้ยนะคะ จะนำไปวัดในหัวข้อใดนะคะ ในแบบฝึกหัด เหมือนเดิมให้นักเรียนหยิบหนังสือ Studentbook นี้ขึ้นมา จะใช้ดินสอหรือปากกาในการเขียนตอบก็ได้นะคะ เด็กๆ แล้วก็อย่าลืมใช้ปากกาแดงในการเขียนแปลให้ครูดีมด้วยล่ะเอาละค่ะเด็กๆ ไปดูกันเลยที่ข้อหนึ่งใหญ่นะคะ รู้สึกว่าวันนี้จะเฉลยซะเกือบหมดนะคะ ครูรู้ว่านักเรียนชอบอยู่แล้วเป็น review unit 1 2 unit 2 นะคะ เป็นการรีวิวนะคะ บทที่เราเรียนกันไปแล้วไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่บท 1 ถึงบท 2 นะคะ ในหัวข้อข้อ 1 ใหญ่ในวันนี้เขาให้นักเรียน read the choose best word นะคะ read and choose the best word to fill in the blanks นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยอ่านนะคะ แล้วก็เลือกคำที่เหมาะสมที่สุดเพื่อเติมลงไปในช่องว่างนะคะ เดี๋ยวเรามาแปลแล้วก็อ่านแบบพร้อม ๆ กับครูดีมกันเลยค่ะ ถ้ามัวให้นักเรียนนั่งอ่านเองนักเรียนคงจะอ่านไม่ได้หรอกจริงไหมถ้านะคุณครูเนี่ยไม่อ่านให้แล้วก็ไม่แปลให้นักเรียน นักเรียนจะไม่รู้แม้กระทั่งว่า ข้อความเหล่านี้ มันอ่านออกเสียงอะไรนะคะ แล้วคำศัพท์แต่ละคำมีความหมายหรืออ่านออกเสียงว่าอย่างไรค่ะ เรามาดูบรรทัดแรก Chloe's grandmother is her father เขาบอกว่า คุณย่าหรือคุณยายของโคลอีเนี่ยเป็นอะไรกับ her father เป็นอะไรกับพ่อของหล่อน นักเรียนก็ไปดู choice ด้านล่างนะคะ ด้านล่างของนักเรียนมี 4 ตัวเลือกด้วยกัน A B C D A aunt เป็นอะไรคะ aunt เป็นลุง ไม่ใช่นะคะ เป็นป้าค่ะ เป็นป้าครูดีมพิมพ์ผิด เป็นป้านะคะ B cousin cousin เป็นญาติค่ะ อย่าเขียนผิดตามครูดีมนะ ข้อ1อ่ะ A เป็น aunt ป้านะคะ เป็น aunt ป้าไม่ใช่ลุงนะ เด็กๆ ไม่ใช่ลุง B cousin เป็นญาตินะคะ C sister เป็นพี่สาวก็ได้หรือเป็นน้องสาวก็ได้ และ D mother ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า ถ้าเป็นแม่ของพ่อเรานะคะ เราจะเรียกว่าเป็นอะไร ก็เป็นย่าใช่ไหมคะ ถ้าเป็นย่าก็แสดงว่าเป็นแม่ของพ่อ คำตอบนี้เลยค่ะ เราก็ต้องวงกลมข้อ D นะคะ ก็คือ mother นะคะ ต่อมา Chloe's grandmother is a dot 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 เขาบอกว่า Chloe เป็นอะไร คือมีอาชีพเป็นอะไรนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้ว่า Chloe มีเป็นอาชีพอะไรเนี่ย ถ้านักเรียนเติมเองจริงๆ นักเรียนต้องไปดูคำแปลต่อไป นักเรียนจะได้รู้ว่า Chloe เนี่ยเขาทำอาชีพอะไรนะคะ แต่ถ้าเป็นข้อ 2 อ่ะ ครูก็จะแปลให้เลยนะคะ อธิบายให้เลยด้วยก็คือ A artist จิตรกร B teacher คุณครู C pilot นักบิน the last one D singer นักร้องค่ะ แล้วก็ครูกาจิตรกร เพราะว่าหลังจากประโยคนั้นแล้วเขาบอกว่า she paints amazing paintings บอกว่าหล่อนเนี่ยวาดภาพที่แบบว่าน่าตื่นตาตื่นใจสวยสดงดงามมากนะคะ แล้วก็ she has color นะคะ แสดงว่าหล่อนต้องเป็นจิตรกรครูจึงเลือกข้อ 2 ข้อ A ที่ข้อ 2 ย่อยนะคะ เอาละค่ะ ข้อ 3 เขาบอกว่า she has color หล่อนมีอะไรหลากหลายสีสันเลยนะคะ เราก็ไปดูค่ะ choice A pens ปากกา B rulers ไม้บรรทัด C dictionaries ก็คือขอเขียนคำว่า dict เฉยๆนะคะ จริงๆแล้วมันแปลว่าพจนานุกรมภาษาอังกฤษนะคะ แล้วข้อ D folders นะคะ ก็เหมือนเป็นช่องใส่เอกสารหรือแฟ้มใส่เอกสารนะคะ อันนี้ครูเลือกกานี้เลยค่ะ pens ปากกา คือบอกว่า she has colorful pens หล่อนมีปากกาที่แบบว่าหลากหลายสีเลยนะคะ และต่อด้วยประโยคที่ว่า she used to draw with นะคะ she used to draw with she draws in her notebook when she gets good idea นะคะ บอกว่าหล่อนเนี่ยใช้วาดหล่อนใช้วาดด้วย แล้วก็หล่อนเนี่ยวาดในสมุดนะคะพอหล่อนคิดแบบ have a good idea มีไอเดียเก๋ๆคิดอะไรได้นะคะ หล่อนก็จะวาดลงไปนะคะ โคอี้ไม่รู้อะไรของย่านะคะ Chloe does not know her grandmother's dot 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 ไม่รู้อะไรของย่า มาดู choice ค่ะ A address ที่อยู่ B email ก็คือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ของจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะหรืออีเมลนะคะ C name หรือชื่อนั่นเองค่ะ D age อายุนั่นเองค่ะอ่ะ ในข้อที่นี้นะคะ ครูไปดูข้อความต่อมาแล้วคือโคอี้เขาไม่รู้จักอายุของคุณย่านะคะ เพราะว่าข้อความต่อมาเขาบอกว่า she know that she's very old หล่อนก็รู้แค่ว่าหล่อนแก่นะคะ because of her white hair เพราะว่าหล่อนมีผมสีขาวอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งอ่ะเราก็เลยกาข้อ D ไปที่ข้อ 4 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 5 นะคะ Chloe loves to paint too. Chloe เนี่ยเขารักการวาดรูปภาพด้วยนะคะ She wants to teach other about painting. เขาอยากจะสอนคนอื่นวาดภาพวาดรูประบายสีอะไรแบบนี้นะคะ So she wants to be a dot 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 teacher. ดังนั้นหล่อนจึงเป็นอะไรเป็นครูอะไรคะอ่ะ A geography เป็นครูวิชาภูมิศาสตร์ B art เป็นครูวิชาศิลปะ และ C history เป็นครูวิชาประวัติศาสตร์ The last one อันสุดท้ายข้อ D เป็นครู science teacher เป็นครูวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้านี้ครบแล้ว นักเรียนพอมีเวลาเหลือนะคะ ก็ขอให้เขียนคำแปลตามครูไปให้หมด หนึ่งในสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการเขียนคำแปลได้ก็คือ มันจะทำให้เราจดจำคำศัพท์ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ แทนการท่องศัพท์สำหรับสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะสำหรับหน้านี้ครูคิดว่านักเรียนคงจะได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอให้ทำมาให้ครบสมบูรณ์ตามที่คุณครูแจ้งนะคะ ต่อไปไปดูกันเลยที่ข้อ 2 ใหญ่ค่ะ ข้อ 5 เราเลือก art เป็นครูสอนวิชาศิลปะค่ะ ข้อ 2 ใหญ่นะคะเขาให้นักเรียน unscramble the words นะคะ then use the word นะคะ to complete Chloe's art blog นะคะเขาบอกว่าให้ถอดรหัสคำเหล่านี้ด้านล่างมีทั้งหมด 5 คำนะคะ แล้วก็จากนั้นใช้คำเหล่านี้ไปเติมลงในบล็อกนะคะ เป็นบล็อกของโคอี้โคอี้เขาโพสต์บล็อกไว้นะคะ เกี่ยวกับงานศิลปะของเขานะคะ เราไปดูที่คำศัพท์แรกที่เราถอดรหัสได้ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องนำมันไปใส่ลงในเนื้อความของบล็อกของโคอี้ด้านล่างด้วยนะคะอ่ะ number one เราถอดรหัสเป็น pencil รู้จักรูปภาพแล้วนะคะ pencil นะคะ pencil ดินสอค่ะ number two desk desk โต๊ะมีลิ้นชักค่ะ number three pen pen ปากกาค่ะ number four cousin cousin ญาติพี่น้องค่ะ the last one number five classmate classmate เพื่อนร่วมชั้นเรียนค่ะ ต่อมานะคะ มาดูที่เนื้อหาด้านล่างซึ่งเป็นบล็อกนะคะของ Chloe Art Blog นะคะ หรือบล็อกของศิลปะของโคอีนั่นเองค่ะ เขาโพสต์ไว้เมื่อประมาณตอนบ่าย2นะคะบ่าย2โมงแล้วก็โพสต์ว่า Welcome to my art blog ยินดีต้อนรับสู่บล็อกศิลปะของฉันนะคะ เราไปแปลพร้อมกันเลย พร้อมกับใส่คำตอบลงไปพร้อมๆกับครูค่ะ Here are some of my pictures นี่คือรูปภาพของฉันนะคะ This tiger's picture is done in dot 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 เสือตัวนี้เป็นรูปที่วาดด้วย dot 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 สิ่งที่ครูใส่ไปคือวาดด้วย pencil ดินสอนะคะ ดูจากภาพเสือในหนังสือของนักเรียนแล้ว เสือมันถูกวาดด้วยดินสอนะคะ เป็นการร่างจนเป็นรูปเสือขึ้นมานะคะอ่ะบรรทัดที่ 4 This is a drawing of my house in blue นี่คือภาพวาดบ้านของฉัน ฉันวาดมันด้วยอะไรสีฟ้านะคะ ครูก็ใส่ไปว่า pen นะคะ blue pen ปากกาสีฟ้านั่นเองค่ะ บรรทัดต่อมา This is a drawing of Amanda. She's my mom's sister's daughter นะคะ เขาบอกว่านี่คือภาพของ Amanda เขาเป็นลูกสาวของน้องแม่ฉัน นั่นทำให้เธอกลายเป็น dot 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 เป็นนี้เลยค่ะ เป็น my cousin เป็นญาติพี่น้องของฉัน ต่อจากนั้น She is great at skateboarding เขาบอกว่าหล่อนเนี่ยนะเก่งในการเล่นสเก็ตบอร์ดมากเลย The boy is Jacob ต่อมาผู้ชายก็ชื่อจาคอบนะคะ He's my เขาเป็น dot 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 อะไรของฉัน ก่อนที่เราจะรู้ว่าเขาเป็นอะไร dot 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 ของฉัน สมมติถ้านักเรียนเติมเองจริงๆ แล้วคราวหลังนักเรียนจะต้องไปดูก่อนว่าประโยคหลังเนี่ยเขาอธิบายต่อจากช่องว่างนี้หรือเปล่า เราจะได้รู้ว่าช่องว่างเนี้ยเขาจะเป็นอะไรของฉันดีนะคะ เอาละค่ะ ในที่นี้ครูใส่ classmate เพราะว่าคำแปลต่อมาเขาบอกว่า we are in the same class this year ในปีนี้เราอยู่ห้องเดียวกัน แสดงว่าเขาเป็นเพื่อน classmate เพื่อนร่วมชั้นเรียนของฉันนะคะ The last line ประโยคสุดท้ายแล้วก็คือ The last picture is of my son, my room. You can see my dot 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 และรูปสุดท้ายคุณจะสามารถเห็นห้องของฉัน ห้องนะคะไม่ใช่ครอบครัวห้อง คุณจะสามารถเห็นห้องของฉันได้ คุณจะเห็นอะไรของฉันด้วย โต๊ะของฉันด้วย desk นักเรียนก็ทำมานะคะ อย่าลืมนะคำแปลไหนที่คุณครูดีมแปลผิดพลาดครูดีมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ตาลายบ้างอะไรบ้าง พูดเร็วบ้างอะไรบ้าง ถ้าสมมติผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนักเรียนไว้ด้วยเนาะเอาละค่ะ นักเรียนไปดูแบบฝึกหัดข้อ 3 ใหญ่ในหน้า 31 นะคะ ให้นักเรียน Look at the Chloe's picture and fill in the blanks ให้นักเรียนดูนะคะ ที่รูปด้านล่างนะคะ แล้วก็เติมข้อมูลให้มันครบสมบูรณ์ Number one นะคะ Is she old? เขาแก่หรือเปล่า ดูจากรูปภาพแล้ว No, she is not ใส่ไปได้เลย ทำไมใส่ is เพราะว่าถามถึงเอกพจน์มีหล่อนเพียงคนเดียว คำถามขึ้นต้นด้วย is คำตอบก็ต้องลงท้ายด้วย is เช่นกันนะคะ แต่ถ้าเป็นในประโยค no มันจะมี n ลูกน้ำ t ต่อท้าย ซึ่งถ้าเป็นตัวเต็มของ n ลูกน้ำ t ก็คือ not ที่แปลว่าไม่นั่นเองค่ะ ต่อมา number two ข้อที่ 2 Are her eyes blue? ตาทั้งสองข้างของหล่อนนะสีฟ้าใช่ไหมนะคะคำตอบก็ต้องบอกว่า No, they are คำตอบต้องตอบ are นะคะ เพราะคำถามก็ถามด้วย are เหมือนกัน แล้วมันมี not ต่อท้ายให้ตรงประโยค no อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องซีเรียส ต่อมา number three is her hair short? ผมของหล่อนผมสั้นใช่ไหมนะคะ ก็จะตอบ No, it is not นะคะ แบบนี้นักเรียนก็เติมไปได้เลย number four is she at school? หล่อนอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมคำตอบค่ะ Yes, she is ใช่หล่อนอยู่ที่โรงเรียน ต่อมาที่ข้อ 4 ใหญ่นะคะ แล้วก็ข้อ 5 ใหญ่ในหน้า 31 ข้อ 4 ใหญ่ให้นักเรียน circle the correct word นะคะครูก็ circle ให้เลย Who is in the picture? นักเรียน circle แล้ววงกลมไปตามครูได้เลย Number two she is Chloe's grandmother. Number three where is the picture? And number four it is on from her desk. It is on from her desk วงไปเลยค่ะ Number five listen and circle true or false นะคะให้นักเรียนฟัง R tag R 1-1 นะคะว่า นักเรียนจะตอบถูกหรือผิดในประโยคคำถามแต่ละประโยคนะคะ เช่นประโยคแรก David is the art teacher เดวิดเป็นครูศิลปะจริงหรือไม่นะคะ Number two David uncle is a teacher ลุงเดวิดเป็นครูใช่หรือไม่นะคะ Number three David dad is Mr. Fletcher นะคะ บอกว่าพ่อของเดวิดเป็นนาย Fletcher ใช่ไหมนะคะ Number four Chloe wants to join the art club นะคะ บอกว่า Chloe อยากจะเข้าชมรมศิลปะ และ the last one number five David and Chloe are in the same grade เดวิดแล้วก็ Chloe อยู่ชั้นเดียวกันค่ะ ทีนี้ครูก็วงไปแล้วให้ 2 วง เดี๋ยวนักเรียนไปฟังใน track นี้กันค่ะ
Review 1-2. Track R1-1. Hi, what's your name?
I'm Chloe. What's your name?
My name is David. Nice to meet you. Are these your drawings?
Yes, they are.
Wow, they are great.
Thank you. Do you draw?
No, but my uncle is an artist.
My grandmother is an artist too.
Did she teach you how to draw?
A little. She likes to paint. I'm not good at painting.
My dad is the art teacher. He can help you.
Your dad is Mr. Fletcher? He's so nice.
Thank you. Yes, he is great. What grade are you in?
I'm in 7th grade.
I'm in eighth. That's why I don't know you yet. Hey, do you want to join the art club?
Do I?
What's your phone number? Let's talk after school about the club.
Okay.
เอาละค่ะ เมื่อนักเรียนได้แล้วนักเรียนก็ลองมาดูว่าจาก track เมื่อสักครู่นี้นะคะ จะนำมาตอบคำถามในข้อ 3 4 5 true or false ได้หรือไม่นะคะ บอกมาทุกอย่างเลยเฉลยอะเหลือแค่ 3 ข้อนี้ไปหานะเด็กๆ เอาละค่ะ ข้อ 6 ใหญ่นะคะ ในหน้านี้กันนะคะ Listen again answer the question สำหรับ track เมื่อสักครู่นี้อีกแล้วนะคะ นักเรียนย้อนไปฟังได้ เขาบอกว่า number one นะคะ Who is not an artist ใครไม่ใช่จิตรกรนะคะ ก็มี A Chloe's dad พ่อโคอี B Chloe grandmother ย่านะคะของโคอี C David's dad นะคะ พ่อของเดวิดนะคะ แล้วก็ D David's uncle นะคะลุงของเดวิดนั่นเองค่ะ แล้วครูก็ตอบไปนะคะว่าข้อ 1 คนที่ไม่ใช่จิตรกรก็คือพ่อของโคอี้นอกนั้นย่ากับพ่อเดวิดแล้วก็ลุงเดวิดนะคะ เป็นจิตรกรทั้งหมด Number two ข้อที่ 2 ค่ะ Who is an art teacher ใครคือครูนะคะ A Chloe's grandmother แม่ย่าของโคอี้ B Chloe's uncle ลุงของโคอี้ C David's uncle ลุงของเดวิด The last one D Mr. Fletcher นาย Fletcher นะคะ ซึ่งเป็นชื่อของใครก็ไม่รู้นักเรียนลองไปฟังดูดีๆ Number three which statement is true ข้อใดกล่าวถูกต้องนะคะ ข้อ A David does not like Chloe's paintings David ไม่ชอบภาพวาดของโคลอีเลย ข้อ B Chloe does not like to paint Chloe ไม่ชอบระบายสีนะคะ ข้อ D David asks Chloe to join a club เดวิดบอกโคอี้ให้เข้าร่วมชมรม The last one ข้อ D Chloe is older than David นะคะโคอี้แก่กว่าเดวิดจริงหรือไม่ เหลือแค่ 2 ข้อเอง นักเรียนไปวงมานะจ๊ะ <laughs> เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามคลิปครูดีมด้วยนะคะ ของ YouTube ครูดีม ช่องครูดีมก็คือทอนธีรพรในสิริชัยชนจะได้ไม่พลาด ข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการศึกษานะคะสำหรับวันนี้ take care of yourself ไปแล้วค่ะ Goodbye.